วันนี้จูนจะพาถนอมอาหารนะคะ จูนจะดองกระเทียมไว้กินนานๆค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกันตอนเที่ยงนะคะ จูนเคยพูดไว้ว่าจูนซื้อกระเทียมกระจุกมาเนาะว่าจะทำกระเทียมดอง จูนก็แกะไปได้นิดนึง มันเป็นกระเทียมสีม่วงนะคะ Purple Garlic ทำไมจูนถึงเรียกว่ากระเทียมกระจุก เพราะว่ามันเกาะตัวเป็นกระจุกนะคะ มันจะกลิ่นหอมนี่ค่ะ purple มันจะเป็นสีม่วงเนาะ มันจะกลิ่นหอมกว่ากระเทียมขาวค่ะ หรือกระเทียมจีนค่ะ กระเทียมขาวมันจะเป็นหัวใหญ่แต่กลีบมันจะบางๆ แต่นี่มันจะเป็นป้อมๆ นี่ค่ะ มันจะเป็นอ้วนๆป้อมๆ กลิ่นมันจะหอมค่ะ เอิ่ม อโรมามันจะเยอะกว่า ช่วงกักตัว <laughs> ไม่มีอะไรทำ แต่มีแต่ถนอมอาหารค่ะ เนี่ย กลิ่นมันจะ intense มากกว่าค่ะ intense fragrance นี่ค่ะ ที่จูนเรียกว่ากระจุกเนาะ ราคาเขาก็จะแพงนิดหน่อยกว่ากระเทียมขาวนะคะ กระเทียมขาวที่อยู่ในท้องตลาดบ้านเราค่ะ นี่ค่ะ เขาก็จะแยกอย่างเงี้ย แล้วก็กลีบเขาก็ค่อนข้างจะเท่าๆกันนะคะ ก็จะห่างแบบนี้ แต่กระเทียมขาวบ้านเรากลีบมันจะติดติดติดกันเนาะ ไม่มีอะไรทำ ไปไหนไม่ได้ ก็เลยต้องหาของทำค่ะ หาทำไอ้ฆ่าเวลา <laughs> จูนก็เลยกะว่าจูนจะดองกระเทียมไว้กินค่ะ ที่นี่เขาก็มีกระเทียมดองแต่เป็นดองเปรี้ยวมันไม่เหมือนดองน้ำสีเหลืองๆบ้านเรา จูนจะดองไว้แบบนั้นค่ะ ช่วงนี้บ้านเราหน้าหน้าร้อนเนาะ ทุเรียนก็ออกเยอะ แฟนคลับจูนอัพโหลดทุเรียน โอ้ย เห็นแล้วน้ำลายไหลอยากกินด้วย ถ้าช่วงนี้นะคะ ถ้าไม่ได้กักตัวอยู่บ้าน ได้ออกไปข้างนอกก็ยังจะดี จะได้ไปทำคลิปเนาะ เพราะว่ามันเป็นหน้าสปริง ดอกไม้ต้นไม้กำลังออกใบค่ะ มีแต่ที่นี่แหละค่ะ ที่สเปนนี่แหละ โดนกักตัว กักตัวแล้วก็ต้องทำตามกฎ ออกไปเดินไม่ได้ค่ะ ถึงแม้เราจะอยู่ใน ใน ไม่ได้อยู่ในตัวเมืองแบบที่มีคนพลุกพล่านเยอะ ก็ ก็ ก็เดินไม่ได้ ลืมพูดให้ฟังค่ะ เรื่องโควิด ญาติของแฟนจูนน้องชายของพ่อ พ่อแฟนค่ะ ก็ติดโควิดค่ะ อยู่โรงพยาบาลวันนี้น่าจะเป็นวันที่ห้าค่ะ ว่าเอาวันที่หกสิ เพราะสองวันที่แล้วเรารู้ข่าว เพราะว่าพ่อไม่บอก <laughs> พ่อกลัวว่าจะตกใจ เขาไปเที่ยวที่ทะเลมา หลายอาทิตย์แล้วค่ะ ก่อนก่อนหน้าที่สเปนจะประกาศให้อยู่แต่บ้าน เขากลับมาเขารู้สึกไม่ค่อยดี เขาพูดอย่างนี้นะคะ อาการไม่ค่อยดีที่ที่ที่เมียของลุงพูดอะค่ะ แล้วทีเนี้ยเขาก็หายใจไม่สะดวกเลยต้องเรียกรถโรงพยาบาลมารับค่ะ ก็เลยต้องอยู่โรงพยาบาล สี่วันที่แล้วที่เราเอ่อสองวันที่แล้วที่ทุกจูนรู้ข่าวอะค่ะ ปอดเขาก็ไม่ดี หายใจไม่สะดวก แต่วันนี้อาการดีขึ้นค่ะ ดูสิ คนใกล้ตัวนะคะ แฟนจูนนี่แบบ คือทำอะไรไม่ถูกเลยอะ ยิ่งพ่อแฟนค่ะ เพราะเขาสนิทกันกับน้องชายเขามาก เวลาพวกจูนกลับไปบ้านของพ่อแม่แฟนนะคะ ที่อยู่เบนาเวนเต้ค่ะ เราก็จะไปเยี่ยมลุงเนี่ยแหละ โชคดีตอนนี้ค่ะ อาการดีขึ้นอาการทรงค่ะ จูนบอกกับแฟนจูนว่า เธอเช็คยอดอยู่ทุกวันทุกวัน แต่หารู้ไหมว่าหนึ่งในนั้นก็คือลุงเธอด้วย จูนว่าอย่างเงี้ย มันใกล้ตัวจริงๆเลยเรื่องพวกนี้ค่ะ บางครั้งอะบ้านเราก็ทำเป็นเล่นๆเนาะ ไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตา จริงๆแหละ ไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตา เราต้องจริงจังกับมันค่ะ เรื่องพวกนี้ เฮ้ย สถานการณ์แบบนี้ค่ะ เราตำหนิใครไม่ได้นะคะ เพราะว่าเราต้องช่วยกันค่ะ นี่ค่ะ ดูสิเขาแกะง่าย สามหัว อาโค อาโค โมราโด โรโค <laughs> โรโคคือสีแดงค่ะ <laughs> สีแดง แต่ภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า purple purple garlic จูนอัดทำจะได้คุยไปด้วยค่ะ จูนไม่ได้ทำไลฟ์เนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรหรอก วันนี้เดี๋ยวทำเสร็จก่อน ไอ้นี่จูนทำไอ้นี่ค่ะ เอ่อ toast yeah เอ่อ ขนมปังอบค่ะ ซื้อขนมปังแบบยาวๆมา ถ้ากินไม่ทันมันจะแห้งมาก เราก็เอาเข้ามาเข้าเตาอบไว้กินค่ะ ทำให้เขาแห้งไว้กิน มันก็จะหอมหน่อย เพราะมันโดนความร้อนแล้วก็โดนไฟ ช่วงนี้มีแต่ช่วงที่กำลังทำนู่นทำนี่ไว้กินค่ะ <laughs> เนี่ยแกะง่ายค่ะ กระเทียมขาวบ้านเราจะจะไม่แกะง่ายอย่างนี้ นี่เขาจะแยกออกมาเลย สถานการณ์ในเมืองนอกหลายๆประเทศก็น่าจะทรงแล้วเนาะ จูนว่าน่าจะทรงตัวแล้วค่ะ จูนจูนจูนไม่ค่อยได้คุยหรือรายงานเรื่องโควิดว่าอย่างงู้นอย่างนี้เท่าไหร่นะคะ เพราะว่า ตัวเลขเขาขยับอยู่เรื่อยๆค่ะ เขาขยับอยู่เรื่อยๆ คนที่เสียชีวิตเยอะๆก็อย่างที่จูนเคยพูดไว้ค่ะ ส่วนมากก็คนแก่ที่นี่เขาถึงให้ความสำคัญมากค่ะ สำหรับคนแก่ยิ่งบ้านเราก็เหมือนกันนะคะ ที่มีเอ่อเวลาเขาโพสต์ใน Facebook เลยก็พูดว่าเออ คนวัยรุ่นนี่แหละกลับบ้านจะต้องคือแบบ เอาโรคเอาภัยไปให้คนทางบ้าน บางคนก็บอกผมก็ไม่กลับ เอ่อหนูก็ไม่กลับ อยู่แต่อยู่แต่ที่กรุงเทพดีกว่า เพราะว่ากลับไปก็ต้องไปเป็นภาระ ก็คือต้องไปอยู่บ้านสิบสี่วันเนาะ ข้าวหาข้าวหาน้ำก็ต้องเป็นญาติทำให้แล้วก็ต้องกักตัว สถานการณ์แบบนี้ สู้เราเราอยู่ในในบ้านเราดีกว่าค่ะ พากันนั่นกับพ่อ แฟนเพิ่งทำงานเสร็จวิดีโอคอล เมื่อกี้ ลิงน้อยถ่ายรูปให้จูน จูนเลยทำหน้าแบบนี้ นางบอกว่าจูนน่าเกลียด <laughs> โอ้ยมาติน่าลิงน้อย เวลาจูนดูวิดีโอชอบมานอนเล่นโคเคีย เด็กเด็กมีเหานะคะ ที่นี่มีเหา เอ่อแม่แม่ของนางบอกว่า ทำไมเอ่อเธอไม่ได้ไปโรงเรียนทำไมเหาเธอยังมีเยอะ รู้ไหมคะ นางพูดว่าอะไร นางมาบอกให้แฟนจูนฟังเนาะว่าแม่เขาถาม เขาก็เลยบอกว่า จูนนั่นแหละเพราะผมยาว จูนเอาเหามาให้เขา ดูความฉลาดของเด็กที่นี่ ตลกจริงๆเลย กำลังซนกำลังดื้อค่ะ เดี๋ยวเสร็จไม่รู้ว่าวันนี้จะทำอะไรให้เด็กๆกิน เมนูของวันนี้จูนจะทำ สปาเกตตี้นะคะ ที่จูนเคยพูดไว้ สปาเกตตี้ garlic and oil with bacon ค่ะ จะทำให้แฟนกินด้วย เปลี่ยนบ้างเนาะ เปลี่ยนกินอาหารฝรั่งบ้าง ทำเป็นหลายอย่างอยู่ค่ะ <laughs> แต่ที่มันกินแล้วมันอยู่ท้องอ่ะ มันก็อาหารบ้านเรานั่นแหละ แต่วันนี้แฟนจูนจูนทำให้แฟนจูนกินค่ะ ข้าวเที่ยง จูนก็เลยจะทำเปลี่ยนเมนูกับแฟนคลับบ้าง นะจ๊ะน้องขนมจีบจ๋าพี่จูนจะทำค่ะวันนี้ค่ะ สปาเกตตี้ค่ะ เบคอนใส่เบคอนด้วย เป็นอาหารอิตาลีค่ะ แต่ทำโดยสาวอีสานบ้านนา <laughs> เดี๋ยวจูนขอแกะก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูสเต็ปต่อไปค่ะ ทีนี้เราก็มาดูส่วนผสมกันนะคะ ไอ้นี่กระเทียมจูนใช้ ห้าร้อย กรัมค่ะ ห้าร้อย กรัม ใส่น้ำเปล่านะคะ น้ำเปล่าที่จะต้มค่ะ เจ็ดสิบ ซี แอล เกลือ สาม ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย เจ็ด ช้อนโต๊ะ น้ำส้มสายชู เจ็ด ช้อนโต๊ะ นำส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันค่ะ ต้มเกลือกับน้ำตาลก่อนนะคะ น้ำส้มสายชูเราค่อยเอาเติมทีหลังค่ะ ตอนที่น้ำอุ่นเรียบร้อยแล้ว คนส่วนผสมให้ละลายก่อนนะคะ ค่อยตั้งไฟค่ะ พอละลายดีแล้วเราก็ตั้งไฟต้มให้น้ำเดือดนะคะ เดือดแล้วก็ปล่อยให้แห้งแล้วค่อยใส่น้ำส้มสายชูค่ะ น้ำเดือดละลายดีแล้วนะคะ เอ่อ น้ำตาลเกลือละลายดีแล้วค่ะ เราก็ปล่อยให้เขาแห้งนะคะ นี่เลยค่ะ ต้องให้เดือดอย่างนี้นะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะได้สุกค่ะ แล้วน้ำมันจะได้แบบพาสเจอไรซ์ไปด้วยเนาะค่ะ เดี๋ยวเรามาปล่อยให้เขาเย็นก่อนค่ะ แล้วเราค่อยใส่น้ำส้มสายชูค่ะ พอน้ำตาลกับเกลือที่เราต้มไว้เย็นแล้วนะคะ เราก็มาใส่นี่เลยค่ะ น้ำส้มสายชู ชอบหวานชอบเปรี้ยวก็ใส่ไปเลยนะคะ ตามความชอบค่ะ จนทำกลางๆค่ะ กระเทียมนี่เราต้องล้างผึ่งลมให้แห้งนะคะ ก็กรองใส่เข้าไปเลย สอง อุ๊บขอโทษค่ะ เสียงช้อน เสร็จแล้วก็ปิดฝาให้สนิทนะคะ เก็บไว้ได้กินนานเลยค่ะ